เอาล่ะมาวันนี้เราได้มาปั่นเรือเป็ดกันนะคะ สวัสดีฮะคุณนายวาริน
เนี่ย
พ่อสางสวัสดีฮะ
ฮะ
เรากำลังมุ่งหน้าไปกับคอเป็ด เห็นจินจ่าตรงนั้นไหมฮะ ศาลเจ้านะคะ เรากำลังจะปั่นไปศาลเจ้ากัน บรรยากาศข้างนอกก็สวยมากพอสมควรนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วดูความน้ำนะ แล้วอีฉันก็ว่ายน้ำไม่เป็นด้วย โอ้โอ้นั่นนี่คุณเลยโอ้โอ้โอ้
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้หัวอย่างนั้น
ล่องลอยไปกับสายน้ำ อุ้ยพูดทางนี้ได้ จะถึงแล้วครับ เห็นตรงนั้นไหม นี่ที่เรามาก็ไกลอยู่เหมือนกันเด้อ ฝั่ง ไม่เห็นฝั่งแล้ว ฝั่งทางโน้นที่เห็นไปถึง มากันเขาอยู่ข้างบนนะ อ๋อ นี่เขาเขาจะลงก็แม่
เขากดออกมาเลยเหรอ
หรอ
ประมาณไหนเหรอ
ไม่ลงแล้วเนาะเราจะไม่ลงนะคะ
คือไปไหว้ใช่พระ
มาตา มาตาจะไหน
อะไรกี่วุ่นนะ ยาดาดา ตาเสมาเรือไว้
อ๋อ อันนี้เขาก็เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ เขาก็บังคับเรือใบด้วยตัวเอง
โอ้แต่มันก็มีกันคืนกันแน่
นั่นเนาะลากกับคิดเหมือนกัน
มาตัวน้ำไม่พูดหรอ
แต่เขาเลื่อนมาเร็วน่าจะเป็นยัง นี่เราผ่านศาลเจ้ามาแล้ว
あと映るんじゃないのと。なんて言ったの。
ลอยตามทะเล อันนี้คือทะเลสาบนะคะ เขาจะไปปุ้นเลยเหรอ
เป็นกล้องไว้เนาะ
อ๋อ จ้าง
พี่ช้างน้อย
เหนื่อยจุงเบ ย ปั่นจนขาล่ะ
สองคนกุ้มจีก้าปั่นไหนล่ะ ถ้าสองคนเขาอ่ะ
โอ้ ได้แม่เขาสองคนนะ
ตะกี้รู้เสียงหลงมาแล้วไหน ที่กลัวแม่ว่ามันที่กลัว พ่อมันลอยได้ตรงเนี้ย
โอ้โห
มันออกแบบลอยได้ห้ามหัวกันแล้วกัน
โอ้ว่าเอ เฮเดโดปั่นไปปั่นไป